อ่ะและนี่ก็คือการปะทะกันระหว่างนางเงือกศาลมืดปะทะราชินีนางเงือกนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะโหดกว่ากัน อ่ะสวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pete DN นะครับ อ่ะและวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กับซาเลน นางเงือกศาลมืดปะทะราชินีนางเงือกนะครับ ใครจะเป็นผู้ชนะและใครจะโหดกว่ากัน เราก็มาดูกันเลยนะครับ อ่ะและเกมแรกจะให้มันปะทะตัวต่อตัวกันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าเกมแรกเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ แต่พร้อมแล้วก็เปิดกรงกันเลยนะครับ โอ้โหตอนนี้ นางเงือกศาลมืดคือวิ่งไปหาราชินีนางเงือกเลยนะฮะ และราชินีนางเงือกเนี่ยก็ปล่อยพลังเป็นคลื่นน้ำด้วยนะฮะเห็นไหม โอ้โหพลังราชินีนางเงือกคือสวยมากๆเลยนะฮะ และเกมแรกเนี่ยราชินีนางเงือกก็เป็นผู้ชนะนะฮะโอ้โหเก่งมากๆเลย อ่ะและเกมต่อไปนางเงือกศาลมืด3ตัวปะทะราชินีนางเงือก3ตัวนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมที่2เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ ระหว่างนางเงือกศาลมืดและราชินีนางเงือกถ้าใครเชียร์ฝั่งไหนเนี่ยก็คอมเมนต์มาเลยนะฮะ โอ้เปิดกรงเรียบร้อย แล้วตอนนี้รู้สึกว่า นางเงือกศาลมืดเนี่ยจะเป็นผู้ที่เดินเข้าไปหานะฮะ โอ้โหตอนนี้ ราชินีนางเงือกคือปล่อยพลังแบบสวยมากๆดูดิ และตอนนี้นางเงือกศาลมืดตายไปตัวหนึ่งแล้วนะฮะ และราชินีนางเงือกก็ตายไปตัวหนึ่งแล้วนะ โอ้โหแล้วหน้านางเงือกศาลมืดแต่โอ้โหน่ากลัวมาก แล้วราชินีนางเงือกอะเขาจะไม่เดินเลยนะเนี่ย เขาไม่เดินเลยว่ะ เขายืนอยู่นิ่งๆอะ เอาอีตัวนั้น ไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นล่ะ เฮ้ยวิ่งเดินไปสินั่นแหละ เอาแล้วจะหยุดทำไมวะ เดินไปดิ อุ้ยแล้วหน้าน่ากลัวมากเลยอ่ะ โหไม่อยู่เลยละ เดินไปดิ เดินได้ก็เดินไปดิอีตัวนั้นมันเดินไม่ได้อ่ะ เฮ้ย นั่นแหละ โอ้โหแล้วมันเดินไปแล้วมันฟาดเลยอ่ะ โหดมากโอ้โห อ่ะและในที่สุด นางเงือกศาลมืดก็เป็นผู้ชนะในเกมที่2นี้นะฮะ อ่ะและเกมต่อไปเนี่ยนั่นก็คือนางเงือกศาลมืด5ตัว ปะทะราชินีนางเงือก5ตัวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมนี้เนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ โอ้โหตอนนี้ยืนเรียงกันเป็นแถวพร้อมตบมาก อ่ะก็เปิดกรงกันเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแก๊งไหนจะเป็นผู้ชนะนะฮะ โอ้แล้ว ราชินีนางเงือกคือจะไม่เป็นฝ่ายที่เดินเข้าไปหานะฮะ โอ้โหแล้วนางเงือกศาลมืดคือแบบโหดมากตอนนี้ อ่ะยังไง ตอนนี้นางเงือกศาลมืดตายไป2ตัวแล้วนะฮะ โอ้แล้วตรงนี้มีการลุมกันเกิดขึ้นด้วย โอ้ยังไงยังไง โอ้และราชินีนางเงือกเนี่ยปล่อยพลังแบบสวยมาก ตอนนี้3-3แล้วนะฮะ ตอนนี้นางเงือกศาลมืดได้เดินเข้าไปหาราชินีนางเงือกแล้วนะฮะ โอ้ยังไง ยังไงโอ้โหดมาก โอ้โหนางเงือกศาลมืดคือเก่งมาก โอ้อ่ะโอ้น่ากลัวมากเดินน่ากลัวมากโอ้อะไรก็ไม่รู้ อ่ะตัวสุดท้าย ยังไง แล้วทำไมมันต้องเดินอย่างนั้นล่ะ และในที่สุด นางเงือกศาลมืดก็เป็นผู้ชนะอีกแล้วนะฮะ และเกมต่อไปเนี่ยนั่นก็คือนางเงือกศาลมืด10ตัวปะทะ ราชินีนางเงือก10ตัวนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะฮะ ถ้าพร้อมแล้วก็เปิดกรงกันเลย โอ้โห นางเงือกศาลมืดคือเดินน่ากลัวมาก โอ้ โหแล้วผมชอบการปล่อยพลังของราชินีนางเงือกมากเลยอ่ะ เขาปล่อยพลังเป็นคลื่นทะเลอ่ะ โอ้โหแล้วตอนนี้คือนางเงือกศาลมืดคือมีจำนวนเยอะมากนะฮะโอ้โหแล้วต่อสู้แบบโหดมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเกมสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ และตอนนี้เนี่ยราชินีนางเงือกคือมีจำนวนน้อยมากนะครับ ใครเชียร์ฝั่งนางเงือกศาลมืดก็กด1มาเลยนะครับ แล้วตอนนี้ ราชินีนางเงือกเหลือแค่ตัวเดียวแล้วนะฮะและในที่สุด ฝั่งนางเงือกศาลมืดก็เป็นผู้ชนะนะครับโอ้โหเมื่อกี้เรือน่ากลัวมาก ปากจะกว้างอะไรขนาดนั้น และในที่สุดฝั่งนางเงือกศาลมืดก็เป็นผู้ชนะนะครับโอ้โหบอกเลยว่าโหดมากๆนะครับสำหรับนางเงือกศาลมืด และเกมต่อไปเนี่ยทุกคนอยากให้ตัวอะไรปะทะกันก็คอมเมนต์มาเลยนะครับ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ